ไปทางบึงกาฬกันว่าครับศพตุ้ม BMW Z4 นี่แหละครับ อดีตแกนนำกลุ่มเสรีปัญญาชนกลับถึงบ้านเกิดแล้วที่บึงกาฬ
Z4 นี่ละ Z4 นี่ละ
จากกรณีนายสุรศักดิ์หรือว่าตุ้มภูชัยแสงอายุ 49 ปีชาวจังหวัดบึงกาฬนี่ครับจากเหตุตัวนี้แหละ
อืม อืม
คนขับรถสปอร์ตหรูยี่ห้อ BMW รุ่น Z4 เสียหลักข้ามเกาะชนกับรถยนต์ยี่ห้อซูซูกิรุ่นสวิฟทำให้มีผู้เสียชีวิต3ศพ
อ่า
โดยเหตุเกิดบนทางหลวงหมายเลข 21 หรือว่า 21 นี่แหละครับสายสระบุรีลมสักท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติเทียบกับพี่ชายนะครับเพิ่นกับตำหนิสื่อบางสื่อที่วิพากษ์วิจารณ์ให้ลายน้องสายเพิ่นคือกันเพิ่นว่า
โอ
หรือ้ว่าไม่รับผิดชอบในหน้าที่ของคนขับรถเพิ่นว่าเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุจนมีคนเสียชีวิตนี่แหละ เมื่อนำร่างนะครับถึงบ้านนางจรูนรักษ์พินาทุวงศ์นะครับอายุ 52 ปีพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ซึ่งเป็นพี่สาวก็ได้นำดอกไม้ธูปเทียนมาเชิญร่างไร้วิญญาณเข้าบ้านแล้วก็ทั้งร้องไห้เสียใจเด้ให้กากกากพูดแหละครับ
อืม
อะไรน้องชายอยู่ตลอดเวลาส่วนนางแต้มภูชัยแสงนี่อายุ77 ปีผู้เป็นแม่นี่ถูกหลานๆพาไปอีกห้องนึง เพื่อบ่อยากให้เห็นภาพสะเทือนใจกลัวเห็นใจบ่ได้
อืม อืม
ซึ่งทั้งสองแม่ลูกนี่รักกันหลายเพิ่นว่า
อืม
ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนายภูริทัศน์ภูชัยแสงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าสะอาดอำเภอเซกาพวกนี้
อืม
เป็นน้องสายเพิ่นอีกผู้หนึ่ง
อ่า
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าภายหลังจากนำร่างของนายสุร พักษ์นี่ครับหรือว่าตุ้มนี่หนุ่มเจ้าสำราญเพิ่นว่านี่น้องชายกลับถึงบ้านแล้ว
อืม
ได้กล่าวตำหนิสื่อบางสื่อนะครับวิจารณ์น้องชายว่าเป็นคนไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ขณะขับรถก็มีความคึกคะนองเกิดความประมาทอย่างร้ายแรง
อืม
โดยผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับ เนื่องจากเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกเพิ่นว่า
อืม
ญาติสองสาวนั้นก็ยอมรับว่าอาจเป็นกรรมเวรหรือว่าซึ่งกันและกัน แล้วก็บังเอิญที่มาบรรจบพบกันณจุดนี้ก็ได้เพิ่นว่า แล้วก็ได้แจ้งกับตนว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการดำเนินค่าใช้จ่ายทางญาติฝ่ายนั้นจะได้ดำเนินการออกไปก่อนเพิ่นว่าหัน ซึ่งตนเองก็แสดงความรับผิดชอบไปบางส่วนแล้ว แล้วก็มอบเงินค่าทำศพไปเบื้องต้นแล้วนะครับ
ก็สูญเสียยิ่งใหญ่ของชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาเป็นกำลังหลักของแม่ แล้วก็เป็นขวัญใจของหลานๆเป็นขวัญใจของพี่น้อง เพราะเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องความคิดอ่าน แล้วก็เป็นคนที่มีน้ำใจ และเป็นนักสู้ สู้ด้วยใจ สู้ด้วยลำแข้ง เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมี วิธีการในการดำรงชีวิตอาจจะแตกต่างกับเด็กอีสานหรือเด็กบ้านนอกทั่วไป เพราะเขามีความใฝ่ฝันว่าเมื่อเขาลำบากมาแล้ว เขาก็ใช้ความรู้ความสามารถที่เขามีอยู่นี่ใช้มันสมองเขามีอยู่นี่หาความสุขในชีวิตของเขา จึงดูลักษณะเหมือนเขาเป็นหนุ่มเสเพลเป็นเจ้าสำราญ ทั้งที่ฐานะครอบครัวพวกเราก็ธรรมดาชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ
ปานกลางปานกลาง
ไม่ใช่คนร่ำรวย ไม่ใช่เป็นเศรษฐีมีกองมรดกอะไรมากมาย แต่เนื่องจากน้องเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องเหล่านี้ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำมาหาเลี้ยงชีพ แต่เขาก็ไม่มีสมบัติพัสถานอะไร เพราะว่าเขาใช้เขากิน เขามีหาความสุขในหน้าที่เขาลำบากมาก่อน แล้วเขาก็ดูแลสังคม เขาจะมีเพื่อนเยอะ แล้วก็อยู่ในวงการมาตลอด อีกอย่างหนึ่งเป็นข้อเสียหรืออาจจะเป็นข้อเด่นก็ได้ คือเขาจะมีพรรคพวก เกี่ยวกับ ความคิดอ่านทางการเมือง เขาก็เข้าไปร่วมกิจกรรมบ่อยๆ จนมีภูมิหลังมีก็เป็นแค่ผู้มีจิตใจฝักใฝ่เรื่องนั้น แต่พฤติกรรมเขาก็คงไม่ทำ เพราะเขาเป็นคนชอบสนุกชอบ หาเงินแล้วก็ใช้ชีวิต ไปวันๆ แต่โดยที่จะไม่ให้ความหวังกับแม่ เขาจึงเป็น
เป็น
ที่รักของหลานๆ
ของ
เป็นที่พึ่งพาเขาคิดว่าวันนี้ก่อนที่จะเอาศพออกจากโรงพยาบาลด้วยกันก็รู้สึกประทับใจในน้ำใจและก็ความเข้าใจในกฎเกณฑ์ธรรมชาติของญาติ
ของแม่
ซึ่งตัวพ่อแม่ของน้องๆสองคนก็ไม่ได้มา แล้วก็ผมก็ได้ฝากความระลึกถึงแล้วก็ขออโหสิกรรม ทางนนท์ก็อโหสิกรรมให้เราเช่นกัน ส่วนค่าใช้จ่าย ก็ไม่ได้ถามถึงบอกว่าทุกเราก็มีขอให้ทุกคน ชดใช้เวรกรรมของแต่ละคนถือว่าเราทำบุญร่วมกันมาทำกรรมร่วมกันมานะครับ ก็เลยสบายใจแต่เราก็ไม่ลืมก็บอกว่าเราจะพยายามหลังจากเคลียร์ศพเรื่องศพน้องแล้ว อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับประกันในสิทธิ์ที่เป็นส่วนได้ส่วนเสียเป็นผลประโยชน์ของเขา เราก็จะพยายามตามให้เขาทุกอย่างด้วยความสำนึกในความมีน้ำใจของเขา
ครับ
แต่ก็น้อยใจตัวที่เด็กที่ไปกับน้องค่อนข้างจะเป็นปัญหา และเราก็พยายามจะปกป้องเขา แต่ดูๆแล้วเขาเหมือนกับเสมือนเหลือบเสมือนจะถือโอกาส
ส่วนที่มีสื่อบางสำนักครับกล่าวว่าน้องชายคนที่ขับ BM นี่ครับเป็นลูกคุณหนูพ่อแม่เลี้ยงดูอย่างสบายๆนั้นไม่เป็นความจริงเลยเพิ่นว่าครอบครัวของตนนั้นส่วนมากน้องๆรวมทั้งตัวเองนี่ รับราชการทั้งหมดยกเว้น อันผู้ตายนี่แหละที่เป็นพี่ชายนี่แหละผู้ตายนี่ที่ทำงานอิสระทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์เด้
อืม อืม
มักจะกินเที่ยวไปตามประสาคนหนุ่มไม่มีภรรยาไม่มีครอบครัว
อืม เออ เออ
ที่ต้องรับผิดชอบนะครับแต่ว่ายอมรับว่าผู้ตายนั้นใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ไม่คิดหน้าคิดหลังได้เพิ่นว่า
โอ้
โดยส่วนอดีตเบื้องหลังชีวิตของน้องชายผู้เสียชีวิตนี่ก็เป็นเด็กบ้านนอกบ้านเฮานี่ละครับ
ยอมรับอยู่ยอมรับอยู่
ไทบ้านเฮานี่ละไทนาสวอกสวรรค์นี่ใกล้นี่
อืม
ก็เดินทางไปเฮ็ดงานในกรุงเทพครับ
อืม
ดิ้นรนต่อสู้ทุกอย่างทั้งเรียน จบมาก็หางานหาการทำบัดนี้ครับในช่วงชีวิตหนึ่งก็ได้ไปรวมกลุ่มกับคนเสื้อแดงพร้อมเพิ่นว่า
อืม
เป็นคนที่มีอุดมการณ์สูง ติดคุกอยู่18 เดือนพุ่นตัว
อืม
ทรัพย์สินทุกอย่างกันที่มีอยู่ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็โต๊ะที่ทำงานเครื่องหามาหากินต่างๆก็ถูกเจ้าหน้าที่ยึดไปหมดเพิ่นว่า
อืม
เมื่อออกจากคุกมาก็เป็นอิสระ จึงได้กลับมาเป็นโปรแกรมเมอร์สร้างการสร้างฐานะตัวเองขึ้นเรื่อยๆจนมีเงินพอกินพอใช้
โอ้ อืม
ทั้งยังมีความตั้งใจว่าประมาณเดือนตุลาคมปีนี้แหละเพิ่นว่าจะมาสร้างบ้านใหม่ให้แม่อยู่ที่บึงกาฬนี่ให้อยู่อย่างสบายแต่ว่าก็มาจากไปซะก่อน
อืม อืมอืมอืม
ส่วนนั้นคุณแม่เพิ่นเนาะผมอ่านเบิ่งมื้อเช้านี่
เป็นอะไร
เป็น อันนั้นในพิการอันคล้ายๆว่า
ติดเตียงบ่
อันติดเตียงอันนั่งรถเข็นตลอดนั่งอันนั้นตลอดคือกันเนี่ยแม่เพิ่นนี่ก็ได้ครับเพิ่นก็เลยสิกลับมาเฮ็ดบ้านให้แม่อยู่ ส่วนวันฌาปนกิจนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัสบดีที่16หรือ17มิถุนายนนี่แหละต้องดูประเพณีชุมชนของหมู่บ้านซะก่อน โดยเฉพาะช่วงนี้อยู่ในช่วงการระบาดของโควิด -19 นำ
แม่น
ก็เลยต้องทำพิธีอย่างระมัดระวังให้ถูกต้องตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมเพิ่นว่าเด้ นี่ครับจังหวะบรรจบ เพิ่นว่ามันก็บ่นั่นดอกขับเร็วแล้วมันจังหวะตรงนั้นก็คือมีน้ำด้วย และตอนที่เพิ่นอันไล่สดหัน ก็เป็นช่วงที่เปิดกระจกแล้วก็ก่อนหน้านั้นเป็นชั่วโมง ที่ว่าอัน เหยียบเลยเหยียบเลยที่ว่าอันสาวที่ว่าอัน นั่นนะครับ จังหวะนั้นคือก่อนที่ก่อนอุบัติเหตุเป็นชั่วโมงละ แต่จังหวะที่ขับก็คือขับปกติแต่ว่ารถมันเสียหลักไปเจิดน้ำเราไปไงมันเป็นทางตรงพอดีความเพิ่นว่า